เราเริ่มออกตั้งแต่เที่ยงเลยทีเดียวนะครับ เพื่อไปรับลูกสาว ที่จอพอครับ สาธุขอให้เดินทางปลอดภัยครับ ปลอดภัย อย่ามีเรื่องวุ่นวายใจสาธุ มารับลูกละ เมื่อคืนเราพักตรงนี้ครับ
พี่ก็ไม่มั่นใจ
ตอนนี้ผู้อพยพจากจีนนะครับกำลังจะเข้าเมืองไทย
บอกอยู่มันเลย
มาภูโคน
ในบ้าน แล้วพี่เขารอแล้ว โฟม อันนี้ อ๋ออันนี้เป็นน้ำแร่แล้วมีน้ำเป็นโฟมใช่ไหมคะ ตัวน้ำแร่จะเป็นดั้งเดิมอยู่ แล้วใส่
ขอบคุณครับ เท่านั้นที่ฉันยังคง ขอบคุณครับ มือไหว้ ด้านขวามือผมด้านหน้าเป็นหนังสือขอความอนุเคราะห์จากทางโรงเรียนตัวเล็กๆนะครับผม มีโรงเรียนบ้านแม่สวรรค์น้อยบ้าน ที่
กินยังเนี่ย ยังเหรอ ตัวเองหมดแล้ว
มั่งครับ
อันนี้หมดแล้ว น่าจะหมด
ต่อคิวกรอกน้ำครับ
เมื่อกี้ก็ลืมบอก
อืม
เนี่ยเนี่ยซ้ายไอ้ขวาเนี่ยคือคือเลี้ยวไปขวาเนี่ยคือคืออะไรเปอร์เฮอของเขาก็ไม่รู้
สารพัดเลย
เป็นอีกม่อน ทุกคนก็คงกลัวว่าถ้าสายมากก็จะไม่ไหว หมวกลูกใส่กระเป๋าดีกว่า
หนูหลับตาล้วงไม่เป็นไร
อืมอืม ดี